องค์ที่หนึ่ง ตำนานกู่พระโกนา กู่พระโกนา กู่สี่แจงหรือกู่คำกูนา ตั้งอยู่ที่ตำบลสระคู อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด พิจารณาจากรูปแบบสถาปัตยกรรม เป็นปราสาทที่สร้างในพุทธศตวรรษที่ สิบหก ตามอิทธิพลวัฒนธรรมเขมร เพื่ออุทิศแด่เทพเจ้าทั้งสามในลัทธิตรีมูรติของศาสนาพราหมณ์ ได้แก่ พระอิศวร พระพรหม และพระนารายณ์ ผังกู่พระโกนา มีลักษณะเดียวกับกู่กาสิงห์ ที่ประกอบด้วยสิ่งก่อสร้างภายในกำแพง ได้แก่ กลุ่มปราสาททั้งสามหลัง สร้างอยู่บนฐานเดียวกัน และอาคารบรรณาลัยทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของกลุ่มปราสาท ส่วนนอกกำแพงด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นสระน้ำ ลักษณะสถาปัตยกรรม กลุ่มปราสาทสามหลัง สร้างหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ใช้หินทรายและอิฐเป็นวัสดุหลักในการก่อสร้าง โดยวางตัวเรียงกันไปในแนวทิศเหนือ ทิศใต้ ปัจจุบัน ปราสาทหลังกลางได้ดัดแปลงสภาพให้เป็นเจดีย์ทรงมณฑป ในผังย่อมุมไม้สิบสอง มีซุ้มโค้งประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยทั้งสี่ด้าน เหนือมณฑปเป็นขั้นลดเรียงหลั่นกันไปห้าชั้น บริเวณมุมของชั้นลดประดับกลีบขนุน ต่อจากชั้นลดเป็นองค์ระฆังขนาดเล็ก ที่เหนือขึ้นไปเป็นปล้องไฉนและปลียอด ปราสาทอิฐทิศเหนือถูกรบกวนด้วยการสร้างกุฏิสมัยใหม่ทับลงบนฐานปราสาทเดิม ส่วนปราสาทอิฐทางทิศใต้มีสภาพสมบูรณ์ที่สุด พบทับหลังและเสาประดับกรอบประตูทำด้วยหินทราย สำหรับบรรณาลัยปรากฏเฉพาะส่วนฐาน ในผังสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ต่อมุกออกมาทางด้านทิศตะวันตก ใช้เป็นทางเข้าที่ปัจจุบันได้ก่อสร้างหอระฆังทับด้านบน ลักษณะกำแพงเป็นกำแพงศิลาแลงในผังสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีประตูทางเข้าทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตก ที่ก่อเป็นรูปกากบาทหรือโคปุระบริเวณกึ่งกลางกำแพงทางทิศเหนือและทิศใต้มีห้องในผังสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีประตูด้านในกำแพง ส่วนด้านนอกทำเป็นประตูหลอก ส่วนสระน้ำที่อยู่นอกกำแพงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ปัจจุบันถูกขุดลอกและปรับให้เป็นแหล่งน้ำสาธารณะ จากหลักฐานทางโบราณคดีสันนิษฐานว่าเดิมคงจะมีสะพานนาคและทางเดินประดับเสานางเรียงจากประตูด้านหน้าไปยังสระน้ำ เอกลักษณ์ของกู่พระโกนาคือ การพบทับหลังที่แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลศิลปะเขมรสมัยปาปวนในพุทธศตวรรษที่ สิบหก โดยบริเวณปราสาทด้านทิศเหนือพบทับหลังภาพนารายณ์บรรทมศิลป์พระนารายณ์ทรงครุฑ รามเกียรติ์และรูปบุคคลเหนือหน้าการ บริเวณปราสาทด้านทิศใต้พบทับหลังเป็นภาพบุคคลประทับนั่งบนหลังโค และบุคคลประทับนั่งในซุ้มเรือนแก้วเหนือหน้าการ กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนกู่พระโกนาในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และกำหนดเขตที่ดินโบราณสถานกู่พระโกนาในราชกิจจานุเบกษาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนื้อที่ประมาณ แปด ไร่ สอง งาน สิบหก ตารางวาผู้ใดบุกรุกทำลายโบราณสถานมีความผิดตามกฎหมาย เป็นตำนานของกู่พระโกนา
วันนี้เป็นวันดี ได้ดีที่ ถึงยามวัน ปี เดือนเคลื่อนผ่านการ ฤดูกาลได้จรไกล เดือนห้า ยามคิมหัน มนพันผ่านลุล่วงไป สองกู บูชาไทย เทวดา อารักษ์ภูมิ พยมสมอัญเจิญเทวดา อารักขา เทพไทยสถิตที่เทวาลัยข้าขอน้อมบังคมคลัน สถิตที่กูพระโกนา และกูกา สิ่งทั้งนั้น ขอสองสดรถรินคำมุรธาตึง นาทีทาน สุคนธามาลัยน้อมเครื่องของหอมบรรณาการ น้อมนำทางดวงบานสักกาการทุกเปรียอง